สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับงานพ่นสีนะ คันนี้ตีเป็นงานซ่อมแผลนะครับ ตีมาเป็นงานซ่อมแผลทั้งแถบนะ ลงสีเที่ยวแรกผมก็จะลงให้กบๆสีพื้นไปก่อนนะฮะ แต่ยังไม่พ่นเต็มชิ้นนะ จะลงแค่กบๆสีพื้นไปก่อน เปอร์โยนะคันนี้เป็นเปอร์โย ลงสีเที่ยวที่สองนะ ผมก็จะลงให้เปียกเปียกขึ้นนิดนึงนะ เปียกนิดนึงสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พ่นสีผมก็จะพ่นด้วยกันอยู่สองเที่ยวนะ เที่ยวนี้ก็จะสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้เป็นเปอร์โยนะ เปอร์โยสี grey ครับ ของเขาจะออกเขียวๆนิดนึง เป็นสี grey นะ เป็นสี solvent นะ สีทินเนอร์ ก็จะ ก็ค่อนข้างที่จะพ่นง่ายนะ ไม่ค่อยลายเท่าไหร่ นี่ก็เป็นการลงสีเที่ยวสองนะ เที่ยวนี้ผมก็จะลงเปียกหน่อยนะ สักแปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็แล้วแต่เทคนิคคนนะ แต่เที่ยวนี้ผมก็จะเปียกนิดนึง เพราะว่า ถ้าเราไม่เปียกเที่ยวนี้เม็ดสีก็จะหยาบนะ มันมันจะหยาบ พอเม็ดสีหยาบแล้วเนี่ยเคลียร์เลกเกอร์ไปมันก็หยาบนะ ให้เขาเปียกหน่อย ผิวเขาจะได้เรียบนะ อัดไปเลย เที่ยวนี้ เปียกนะไม่ใช่ฉ่ำนะ ถ้าฉ่ำเขาก็จะไหลนะ เที่ยวนี้ก็จะเป็นเที่ยวโรยโรยนะโรยกันลาย โรยกันลายผมก็จะโรยด้วยกันอยู่ สองเที่ยวนะ ก็จะใช้ลมอยู่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง บาร์นะครับ คันนี้ผมใช้อยู่ หนึ่งจุดสอง บาร์นะ จะโรยด้วยกันอยู่สองเที่ยว แต่ถ้าเที่ยวเดียวแล้วมันไม่ลายแล้วผมก็จบเลยนะ เคลียร์เลกเกอร์เลย แต่ถ้ามันยังมีจ้ำอยู่มีด่างอยู่ เล็กๆน้อยๆผมก็จะมาโรยเก็บเที่ยวสองนะ โรย อันนี้ก็มาโรยเที่ยวสองนะ โรยเที่ยวสองก็จะเดินถี่ขึ้นนะ เดินถี่เดินเร็วขึ้นนะ เวลาโรยเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเขาแห้งเสร็จเรียบร้อยก็สีเม็ดสีก็จะเรียง เรียงตัวกันสวยนะ เขาจะเรียงเป็นเม็ดสวยนะ เที่ยวนี้ก็โรยโรยเที่ยวนี้ก็จบแล้ว